เอาแล้วเจกูอยู่ไหนอะ มีแค่นี้หรอ
อีกสักครู่
ลุงสวัสดีครับลุง
ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน ขอให้ผู้เล่นทุกท่าน
มีใครยังไม่มาอีกไหมพี่ค่ายทหาร
อยู่บน พาหนะ ของตัวเองด้วยค่ะ
กี่คนอ่ะมีกันกี่คนอ่ะ
ฮัลโหล ลองนับคนก่อนไหมครับลุงว่าเขา
ลองมานับดิลองมานับดิ
คนก่อนก็ได้
ลองเช็คดิ
ลงเช็คคนก่อน
คนน้อย น้อยนิดเหลือเกิน อย่างน้อย
สวัสดีครับ
อย่างน้อย อย่างน้อย นับดิไอ้เป๊ป
21
21
15 20 22ครับลุง
22โอ้โห
ก็เดี๋ยวมีมาตินมาเพิ่มอีกคนหนึ่งเป็น23
โอ้โห
กำลังมาอยู่บ้าน
ยอด
โอ้โห อย่างน้อย
นี่เลสเขาเห็นแล้วเห็นกันเราจับ
แล้วนี่เห็นพี่ตีรับของอยู่เดเบลอยู่นะครับ
อันนี้คุณจะไปเห็นแล้วเฮ้ยรับตำรวจ
คือสภาไม่ว่าอะไรเดี๋ยว BBC มาช้อนต่อนะสิเลสมาช้อนต่ออีกนะ
เอาไอ้แข่งไว้เอาไอ้แข่งไว้ไม่เป็นไร ยังน้อย
โชคขึ้นรถมาโชค
ยังน้อย หายไปครึ่งหนึ่ง ยังน้อย ยังน้อย ไอ้เหี้ย เซิร์ฟไม่ว่างเหรอไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ ยังน้อย
โหลเป๊ป อยู่บอก
ไอคนที่อยู่เนี่ยไม่
มาธนาคารดิ
ควรมานะ
อยู่เปล่า
ใครอ่ะ
โอ้ครับ
เออทำไมไม่มา
อยู่ครับอยู่
น่าแล้วครับ
พุ่งเลยดีกว่าใกล้เริ่มยังอ่ะ มา
ยังครับลุงต้องรอครูดาวเริ่มก่อนครับ
ไม่เราเข้าไปเลยเราเข้าไปเลยเราเข้าไปเลยมา เดี๋ยวเข้ามาเข้ามาเดินเข้าไปข้างในเลย
ไม่วางรถลบ
ยังเนย
รถจะลบครับลุง
เออว่ะ
ลบ
เออว่ะจริงด้วย ทำแบบพี่พันธ์บอกไหม เออเอา JK ออกให้หมดแล้วเอา ASAP มาไอ้เหี้ย ทำแบบพี่พันธ์บอกดีกว่า
ดูมันถ่ายรั้วดูมันถ่ายรั้ว
ไอ้เหี้ยง่ายกว่า
ไม่เห็นนะ
อะไร
รถไปยัง
ก็มานี่ไงไอ้เหี้ยคนยังน้อย คนยังน้อยมึงดูดิคนยังน้อย
อย่าลงรถนั้น
ไอ้เหี้ยคนเรายังน้อยอ่ะตีจะแก้ไงดีวะไอ้เหี้ยการมาไม่มาเนี่ย
3หรือเปล่า
ไหนอะ
มึงก็ดูดิมี22คน23คนเนี่ยไอ้เหี้ยหายไปครึ่งไม่ใช่คนเรามันอย่างน้อยเนี่ยไอ้เหี้ยมันไปไหนกันเนี่ยย่างน้อยเนี่ย
ไอ้จุก
ไอ้จุกอยู่ จุกมันมาตลอด
จริงครับลุงมีแต่ลุงและเห็นผม
ใช่
ถ้าจะรู้ได้ว่าลดลงไปลบอ่ะ
แต่ด้านล่างอ่ะอาจารย์พิงเห็นป่ะ
ก็ให้เหลือสัก100อ่ะเหลือสัก100ยังไงก็ลงได้
แต่ด้านล่างอ่ะมันใกล้หมดละมันจะรี
เห็นเลยเห็นกันแล้ววะ
ไอ้ไหนมะนาวไอ้มะนาวไอ้ไม่ใช่ไอ้นั่นมายังอ่ะไอ้ที่อะไรวะไอ้เคเหรอ ไอ้ไหนอยู่ปะวะ
เคไลท์ดีจีเหรอครับลุง
ไม่ใช่ของ ASAP อ่ะ
นั่นแหละครับลุงคนเดียวกันครับ
ใช่คนเดียวกัน
เออนั่นแหละมีเบิร์นปะสรุปมันยังไงเนี่ย
อ๋อบ๊อบเลยครับลุง
หนึ่งป่ะลุงน่าจะเบอร์0
เบอร์อะไรนะ
01
โอเค
001ครับลุง
พี่พันธ์น่าจะอนุญาตแล้วพี่พันธ์อ่ะ
มีใครเห็นขอบรถปะ
เห็น
ไม่เห็นเลยพี่
ทำไมผมไม่เห็นเห็นกันได้ไงวะ
ต้องขึ้นรถลงใหม่พี่เห็น
ดูแถวด้านล่างมันใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
อย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลง
กูก็มองไม่เห็นเหมือนกันอ่ะย่างน้อย
5 4 3 2 1 0เสร็จแล้วแล้วเสร็จแล้ว
ไปลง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 
โชคโชค
ยังน้อย
พูดได้ไงว่าคนน้อยลุงดูที่นั่น เป็นล่า
พี่เป๊ปพี่เป๊ปเล่น
น้อยยังไงเยอะยังไง
ไปไปไปชนไปเนี่ย
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
เกี่ยวได้ป้าเกี่ยวได้ป้าเกี่ยวตัวรุดเนี่ยเกี่ยวตัวรุดเกี่ยวตัวรุด
สวย
ตัวหลังสุด
ไปข้างหน้าไปมองหน้าเคลียร์ข้างหน้าก่อนเคลียร์ข้างหน้าก่อนเคลียร์ข้างหน้าก่อน
ไม่ได้ไอ้หยอยมันเยอะนะตรงนั้น
ไม่ต้องไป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 ไม่ต้องนี้ต้องนี้ค่อยๆดันไปค่อยๆดันไปค่อยๆดันไป
ส่งไว้เนี่ย เราจะดันเข้าไป
ไปเพื่อนหน่อยเฮ้ยเพื่อนสภา
ปล่อยให้ลง
ระวังล้วงไม่เหมือนกันนะ เข้านะ เข้าเลยเข้าเลย
คุณสภาช่วยเพื่อนด้วยเว้ยช่วยเพื่อนด้วย
ช่วยใจเย็น
ลงไม่ตาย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 
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
สองหนึ่งแล้วพี่
ตายตายตาย
โคตรแรงไอ้เหี้ย
พูดตัวชุบวอ เอ็มเอ็ม
เฮ้ยชุบเพื่อนด้วย
มาเวียวกันริวมาคอมโบหน่อย
โอ้โหไอ้เหี้ยอย่างเยอะไอ้สัตว์
ตัว
เฮ้ยชุบเป็นดี
แม่งอย่างเยอะไอ้เหี้ย เยอะชิบหาย
ไปช่วยทีถอยมาช่วยทีหน่อย กูถึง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 กูตาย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 
ยังน้อย จะไปสู้เขายังไงยังน้อยอ่ะไอ้เหี้ยยังน้อยอ่ะ ยังน้อยจะไปสู้ยังไงยังน้อยอ่ะ เราจะไปสู้ยังไงยังน้อยอ่ะเพื่อนเนี่ยเพื่อนที่ดูพวกกูอยู่นะเว้ยที่มึงนั่งแบบชิลกันหรือว่าเหี้ยอะไรกันเนี่ยมึงดูพวกกูสภาพพวกกูตอนนี้เว้ยพวกกูกัดฟันนะเว้ยที่กูยังไม่เคยยังไม่ได้สักทีนึงเนี่ยอะเนี่ยพวกกูนั่งกัดฟันกันนะเว้ย เนี่ย พวกกูนั่งกัดฟันกันนะเว้ยมึงนั่งดูพวกกูเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่มีใครอยากแพ้หรอกเว้ย
เฮ้ยมึงลองเทปคนแม่น
ไอ้เหี้ยไม่มีใครอยากแพ้หรอกเว้ยเอาจริงๆเนี่ยเพื่อนที่นั่งดูพวกกูอยู่นะเนี่ยมึงดูสภาพพวกกูนะเว้ยพวกกูพยายามเอาของเข้าแก๊งเว้ย ไอ้เหี้ยนั่งกับอัดกัดฟันอยู่เนี่ยไอ้สัตว์ มึงดูดิ ไอ้เหี้ยมึงดูเขาดิแล้วมึงดูเราดิ ไอ้เหี้ยหายไปได้ไงครึ่งนึงอ่ะ หายไปครึ่งนึงอ่ะ
19 เดือนละแก่
คนหมดไฟยังมาช่วยเลยเฮียมึงดูดิคนหมดไฟเนี่ย เนี่ยไอ้เฮียบ๊อบเนี่ยไอ้เฮียเนี่ยไอ้เฮียบ๊อบเนี่ย ดูดิ แท็กเกมยังเป็นเกมรัดอยู่เลยอะแต่ก็ยังเข้ามาช่วยเนี่ยยังน้อยอะ ไอ้เหี้ย น้ำตาจะไหลไว้สัตว์ ไอ้เหี้ย น้ำตาไหลลินว่ะ ไอ้เหี้ยขนาดกูมาเนี่ยถ้ากูไม่มาเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่เนี่ยเชียวกูอยากรู้จะเหลือเท่าไหร่กันเชียวเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เข้าโรงพยาบาลแล้ว2 คนไอ้เหี้ย เว้ย ไม่แปลกหรอกไอ้เหี้ยที่คนมันหมดไฟกันน่ะมึงดูดิก็มากันแค่เนี้ยไอ้เหี้ย เอาคอยดู airdrop เนี่ย 5 ทุ่มครึ่งเนี่ยดูดิจะเหลือกี่โต
หวัดดีครับพี่
เหี้ยเศร้าอ่ะ สวัสดีครับน้ำตาไหล น้ำตาไหลลินแล้วไอ้เหี้ย 1.0 นะทำได้เว้ยคน on ตลอดอ่ะสามารถทำได้เว้ย
โหไอ้เหี้ยไม่มีใครชุบแม้กระทั่งลุงกู ไอ้พวกเหี้ยนี่มัน นี่ นาอะไรออกแก๊งให้หมดไอ้สัตว์ ปล่อยมาได้อะ
เราจะแก้ปัญหาอย่างนี้ยังไงวะเฮีย
ลากจะงอกอยู่แล้ว
เต๋ เต๋
ลุงอย่าไปแก้ปัญหาอะไรเลยลุง
ไอ้เหี้ยมึงดูคนเราดิสัตว์ แก้ปัญหาไงดีช่วยคิดดิคิดไม่ออกแล้ว
คิดไม่ออก
เออ
ก็ลุงต้องบอกไปกิจจังสนามว่าวันไหนต้องมาบ้างแล้วต้องเล่นอะไรบ้างกี่ทุ่มกี่ทุ่ม ลุงต้องบอกครับ
อ่ะโอเค งั้นเจอกันบ้าน
วันไหนบ้าง
เจอกันบ้านเต๋เจอกันบ้าน อ่ะเราจะมาจบ
ลุงบอกเจอกันบ้านลุงครับจะไป BBC ไหมครับหรือว่ากลับบ้านครับลุง
รอไลน์ BC มีอะไรวะ
ตรงหรือเปล่าครับลุง
ยังไม่จบเหรอ
ใช่ครับ
ไปดิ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 บอกทุกคนไปก่อนไป BBC
เฮ้ยไป BBC มาขับไปดิ
ไป BBC ก่อน
รถมันอ่ะ
มีรถยังพี่ รถคันไหนไปยัง
เสียงรถกูมาเป็นยังไงวะ มาเราจะเอาจริงละเอาจริง EP 50
กลับบ้านหรือไป BBC
BBC เขาบอกอยู่ว่า BBC สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่เข้าใจภาษาหมาเหรอวะไอ้สัตว์
จะรีบไปไหนไอ้เหี้ยตอนเพื่อนอยู่ข้างหน้าไหนตัด ไม่เห็นเพื่อนไง เหี้ยเห็นเพื่อนเป็นผักเป็นปลาเลยมั้ง
คนเรายั่งหน่อยอ่ะไอ้เหี้ยยั่งหน่อยอ่ะไอ้สัตว์ยั่งหน่อยอ่ะไอ้เหี้ย
เข้าไปใส่แม่งเลยนะ BBC เข้าไปใส่แม่งเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยรถบรรทุกไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยขับรถบรรทุกแบบนี้ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอามา30 ล้านได้สัตว์
ขอโทษครับ
เหี้ยขับรถเหี้ยอะไรวะเนี่ย งุนหงิดด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
กูลงแล้ว
เขาเราจะออกลงเลยต้องไปเขาเราจะออก
มาเร็ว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 เท่าไหร่
กระเป๋าอ่ะ ยิงเลยนะ
โว้โว้
ตัวกระเป๋าก่อนเลยใส่ตัวกระเป๋าก่อนเลย ตัวกระเป๋าก่อนเลย
สนามไปหน่อย นี่ชุบไปเลยได้ไหมมีคนนึง
พี่
เพื่อนตายจุบเพื่อนดิเพื่อนตายจุบเพื่อนดิ JK ไป JK เพื่อนตายจุบเพื่อนหน่อย JK
ชุบอยู่ชุบพี่โชคอยู่พี่กันนั่นหน่อย พี่โชคตื่นโชคตื่น
เพื่อนตายรีเพื่อนดิเพื่อนตายรีเพื่อนดิ
ชุบใครไม่รู้นะตกครับ
งานตื่นงานตื่นงานตื่นต่อยให้ต่อยให้ ต่อยให้
ตันทิ้งชุบตันทิ้ง
ตายตายตาย
โอเคไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนแม่งลอกกูอีกแล้วไอ้สัตว์ เหี้ยตินไอ้สัตว์เด็กเหี้ย เป็นเหี้ยอะไรชอบตีกูเนี่ย
ต่อยให้กูต่อยให้กูต่อยไม้ให้
สวยพี่มาดีเอาไปสวยแมท
ไม่ตาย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 ชุบอยู่
เจ๊กูดึงเจ๊กูดึงเจ๊
ยากมาก
ใครตายบ้างเด็กหน่อย
ชุบมาดีหน่อยดึงเจ๊อยู่นะ
เอ็นชุบมาดี
ก้มหน่อยก้มหน่อยก้มหน่อย
ชุบมาดีแล้วชุบมาดีแล้วชุบมาดีแล้ว
มาใหม่ครับคุณลุง
ลูกบองยากจริง
ใจเย็นดิแก๊ป ไอสัตว์นี่เป็นเฮียอะไรนะไอสัตว์ มึงอะเป็นเฮียอะไรสัตว์ไอเฮียนี่
ชุบเพื่อนกันด้วยดิไม่ใช่มึงวิ่งหนีไอ้เหี้ยชุบเพื่อนด้วย
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
โซโล่ตื่นแล้ว2 1
นอก
แข่งพี่ไม่ได้หรอก เพราะพี่เป็น
เพื่อนไปแล้วไม่ชุบอ่ะ
คุ้มกัน
ดูด้วย
โนหนึ่ง คนคุ้มกันโนหนึ่ง
สวยครับ
เออ
ไปเก็บแล้วไม่มีแล้ว ข้างนอกเดียว
เฮ้ยชุบเพื่อนด้วยนะเว้ยตีเพื่อนตายอ่ะพี่โจ
แล้วปล้นด้วยนะอย่าลืมปล้นแร่ไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรนะ ปล้นในตัวคนนี้เนี่ย
สี
ได้อ่ะปล้นยังอ่ะปล้นยังอ่ะ
ลองเช็คดู
แล้วปล้นยังปล้นได้ปะ
ตายยังอ่ะใครตีตาย
ตายยังอ่ะ ตายยัง
เขาบอกเพื่อนเราปล้นอยู่ครับลุง
3 8
เก็บอยู่ครับเก็บอยู่
4 38 35 44ปื๊ด383544พี่จดไว้แป๊บนึง
BBC แตก BBC ก็ยังน้อยอ่ะยังน้อยอ่ะ BBC แตก
เดือนหรือเปล่าครับลุง
BBC แตกยังน้อยอ่ะ BBC ยังน้อยอ่ะ
นี่ อันนี้น่าจะรวมถึงแล้ว
ปื๊ดจกได้สีเขาแล้วใช่ไหมปื๊ด
จบมาแล้วพี่จบมาแล้ว
มันคือรหัส
แต่8 8
มันคือรหัสไว้กรอกข้างใน
383544 383544ครับ
อะไร383544
8 3อะไร
มันเป็นรหัสครับลุงที่เราจะต้องมาใส่ตู้นี้ครับ รหัสตรงพื้นเนี่ยครับ
8335
นี่คือรหัสที่เราจะต้องมาเรียง
83354
8588
5 4
8588
แล้วแบบ
8588
3835
ใช่เหรอเป๊ป
แล้วก็4
แล้วก็44
แล้วก็44
แล้วเป๊ปเรียงยังไงอ่ะ
ไม่ได้เรียงครับอันนี้บอกเลขไว้เด้พื้นมันจะต้องมาสุ่มใส่แล้วก็ค่อยตัดไปว่าตัวไหนใช้ไปแล้วครับ
อ๋อโอเค
ใช่ต้องช่วยกันจำว่าแบบปื้นใช้ตัวไหนไปแล้วบ้างแต่ปื้นมันจดไว้อยู่
เยี่ยของจริงว่ะ มีคนมาเหรอ
ไม่มีแค่ดูเฉย
BBC เขาแยกไปอีกที่หนึ่งว่า
BBC ยังน้อยอ่ะแตก BBC ยังน้อยอ่ะแตก JK กืน BBC ขอบคุณทวิตด้วยนะครับ
มองแยกสี
เฮ้ยพี่มึงไปไหนวะไอสัตว์เนิร์ด
พี่ผมเหรอครับลุง
เออพี่มึงอะไปไหน
อย่างเดียวก็บนเตียงอะครับลุง
มึงไปดูดิมึงไปดูพี่มึงดิพี่มึงทำอะไรไปดูดิไอสัตว์ ไปดูดิ
โอเคโอเคครับ
อ่ะมึงไปเดินดูเฉยแล้วมึงมาบอกกูดิอ่ะไปเดินมาไปเดินดูมาแล้วก็มาบอกกูแง้มๆดูแล้วมาบอกดิว่ามันทำอะไรอยู่ เฮียแล้วเจอพี่มึงชักว่าวอยู่นี่ไม่เอาแล้วนะไอ้สัตว์
ก็นอนอยู่ครับ
หลับเลยเหรอ
ตื่นแล้วลืมตาตื่น
อ๋อเหรอ ไอ้เหี้ย มาเดี๋ยวกลับบ้านเรามาคุยเรื่องปัญหาคนไม่มาหน่อยดิไอ้เหี้ย หมดยังหมดยัง เคลียร์หมดยัง
ที่พี่ตกมา
อาเมนาโค นะฮะไปเลยไปเจอบ้าน
โอเค ลุงวันนี้วันเกิดตัวเล็กเนี่ยมาดีเนี่ย ลุงให้อะไรมันเนี่ย
เมียกูยังไม่ได้ซื้อให้เลยสัตว์ ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่โอนเงินให้มันน้อยเนี่ยโอนเงินสักแสนสองแสน
เมียกูยังไม่ให้เลยตอนเนี้ย
ไม่ใช่
มีเวลาที่ไหน
ในเกมนี่
อ๋อในเกมมาได้ มีอยู่เท่าไหร่วะจุกยืม200,000โอนให้มาดีหน่อย
992จุก992
ผมเพิ่งให้มันไป5
เลขอะไรมาดีเลขอะไรอ่ะ
992ครับ
พร้อมอวยพรหน่อย
พี่ไปแล้วเหรอ
เอออวยพรน้อยผู้ยงผู้ใหญ่ ตีด้วย
เลขอะไรนะ
ใช่
992ครับผม
อ้าวเหี้ยตายแล้วมั้ง
สุขสันต์วันเกิดมาดีอ้าวเรียบร้อยมึงไปตามหาเลย992ไอ้สัตว์
เนื้อปะขอเนื้อ
ไป ไอ้เหี้ยโอนให้992
มาตินอ่ะ
ให้ใครไม่รู้อ่ะ
เสร็จแล้ว
ล็อกแลนอ่ะล็อกแลน
ไม่เสร็จอีกวะ
มึงเอาคืนเลย
เราเข้าไปชิงไม่ได้แล้วเราเพิ่งเราชุบจากตรงนั้นมา
ใช่
แต่ถ้า VPC จะไปชิงกันนะก็แล้วแต่เขา
ขอบคุณครับ
ได้ยัง
ยังครับลุงขอขอบคุณก่อน